จะบอกว่าทักษะทางคณิตศาสตร์เนี่ยมันเป็นทักษะติดตัวโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องสมการ ถ้าเราลองได้ทำเป็นแล้วเนี่ยมันไม่มีทางหรอกที่ว่าวันนี้แก้สมการเป็นอีกสักสิบปีแก้สมการไม่เป็นแล้วมันไม่มี มันเป็นแล้วมันเป็นตลอดชีวิต เพราะฉะนั้นมาดูกัน เขาบอกว่าพ่อนะคะปัจจุบันเนี่ยมีอายุเป็นสามเท่าของลูก เราก็ต้องวิเคราะห์ทีละประโยค เขาบอกว่าปัจจุบันนะพ่อเป็นสามเท่าของลูก พออีกสิบปีอีกสิบปีก็คืออีกสิบปีข้างหน้า พ่อเป็นสองเท่าของลูก การที่เรามีห้วงเวลาแบบช่วงเวลาปัจจุบันกับอีกสิบปีข้างหน้า เราตีเป็นตารางดูเราง่ายสุดเด็กๆดูนะ พี่ป๊อปทำแบบนี้ก็คือเปิดช่องปัจจุบันนะครับ แล้วก็เปิดช่องอีกสิบปีแบบนี้นะครับ เสร็จปุ๊บก็มีพ่อกับมีลูกครับเด็กๆอ่ะเวลาเราทำโจทย์ทุกครั้งหนูดูนะ ปัจจุบัน พ่อกับลูก พ่อเป็นสามเท่าของลูก พี่ป๊อปจะเริ่มปักธงเริ่มต้นตั้งแต่ให้ลูกเป็น x นี่ ปักธงเริ่ม เฮ้ย ลูกเป็น x พ่อเป็นสามเท่า สามเท่าก็ สามเอ็กซ์ make sense ปะ สามเท่าก็ สามเอ็กซ์ เสร็จปุ๊บอีกสิบปีข้างหน้าแต่ละคนต่างเติบโตขึ้นไปคนละสิบ ตัวนี้ก็เลยกลายเป็น x บวกสิบ ข้างบนก็ สามเอ็กซ์ บวกสิบ จริงไหมทุกคนโตขึ้นไปคนละสิบปี เหมือนพี่ป๊อปอีกสิบปีก็เติบโตขึ้นไปอีกสิบปี เขาบอกว่าพ่อเป็นสองเท่าของลูก เนี่ยแหละครับ สมการ สมการก็เกิดจากประโยคนี้เลยนะ บอกว่าอะไรครับ พ่อเป็นสองเท่าของลูก พ่อเป็นสองเท่าของลูกก็จะได้สมการว่าพ่อ พ่อ นี่คือพ่อ เท่ากับสองคูณด้วยลูก ลูกก็คือเท่านี้ เก็ตป่ะทุกคน พ่อ นี่พ่อ เป็นคือเท่ากับสองเท่าคือสอง ลูกคือ x บวกสิบ นี่ แล้วเราก็แจกสองเข้าไปครับ เด็กๆก็เป็น สามเอ็กซ์ บวกสิบ เท่ากับเอาสองแจกนะ ก็เป็น สองเอ็กซ์ บวกยี่สิบ นะครับ เสร็จปุ๊บ เวลาแก้สมการย้าย x ตัวน้อยไปหาตัวมาก สองเอ็กซ์ น้อยย้ายไปฝั่งนู้นก็ สามเอ็กซ์ ลบ สองเอ็กซ์ สิบ ก็ย้ายไปฝั่งนู้นก็เป็น ยี่สิบ ลบ สิบ สามเอ็กซ์ ลบ สองเอ็กซ์ เหลือ x เท่ากับ สิบ เราจะได้ x ออกมาคือ สิบ เวลาเราได้ x ออกมาคือ สิบ ปุ๊บเนี่ยคำแนะนำของพี่ป๊อปนะ เช็คคำตอบนิดนึง หนูดู x คือ สิบ สามเท่าก็ สามสิบ ใช่ปะ สามเท่าก็ สามสิบ อีก สิบ ปี คูณสิบโตไปอีกสิบก็ยี่สิบ คูณสามสิบโตไปอีกสิบก็สี่สิบนี่ไงพ่อเป็นสองเท่าของลูกสองเท่าไหมล่ะสี่สิบ เท่ากับสองคูณยี่สิบจริง เพราะฉะนั้นถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นโจทย์ถามว่าอะไรปัจจุบันพ่ออายุเท่าไหร่ นะครับปัจจุบันหนูก็ตอบได้เลยว่าปัจจุบันพ่ออายุสามสิบปีตรงสีส้มที่พี่ป๊อปตอบโอเคนะแล้วมาเจอกันใหม่ครับ